เตรียมตัวให้พร้อมกับประสบการณ์การขับขี่ที่เต็มไปด้วยการผจญภัยสุดยอดในโลกของมอเตอร์ไซค์ ยินดีต้อนรับสู่ WA Auto Review หากคุณเป็นผู้ชมใหม่อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อไม่พลาดรีวิวมอเตอร์ไซค์รุ่นล่าสุดและสุดเร้าใจ วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกกับ สองพันยี่สิบหก Royal Enfield Himalayan สีขาวสุดสวยมอเตอร์ไซค์ที่ออกแบบมาเพื่อตอบสนองความตื่นเต้น ความสะดวกสบายและความทนทานแบบไม่เหมือนใครเหมาะสำหรับทั้งการขับขี่ในเมืองและเส้นทางผจญภัยแบบสมบุกสมบัน เพียงแค่แรกเห็น Himalayan ก็สะกดทุกสายตาด้วยดีไซน์ที่แข็งแกร่งแต่ยังคงความหรูหรา สีขาวบริสุทธิ์ให้ความรู้สึกสะอาดและพรีเมียม ขณะที่เส้นสายเฉียบคมและถังน้ำมันที่ดูมีพลังสร้างภาพลักษณ์ความแข็งแกร่งและความสามารถ ทุกโค้งของมอเตอร์ไซค์รุ่นนี้ถูกออกแบบอย่างพิถีพิถัน ผสมผสานมรดกคลาสสิกของ Royal Enfield เข้ากับความทันสมัยบังโคลนหน้าที่ยกสูงเบาะแยกส่วนและที่วางสัมภาระด้านหลังบ่งบอกถึงความพร้อมสำหรับการผจญภัยทันที เมื่อมองใกล้ขึ้นรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ก็ชัดเจนและน่าประทับใจล้ออัลลอยและยางแบบคู่ของ Himalayan ออกแบบมาสำหรับการเกาะถนนและความมั่นคงในทุกสภาพถนน ระบบกันสะเทือนหน้าเป็นแบบเทเลสโคปิกยาว ส่วนด้านหลังเป็นโมโนช็อคทำให้การขับขี่นุ่มนวลทั้งบนถนนในเมือง และเส้นทางไม่เรียบ Royal Enfield มักให้ความสำคัญกับการผสมผสานระหว่างสมรรถนะและความเชื่อถือได้ และมอเตอร์ไซค์รุ่นนี้ก็ไม่ทำให้ผิดหวัง จุดเด่นอีกอย่างของ Himalayan คือเครื่องยนต์ด้านในใช้เครื่องยนต์ สี่ร้อยสิบเอ็ด ลูกบาศก์เซนติเมตร สูบเดียวระบายความร้อนด้วยอากาศให้กำลังแรงอย่างนุ่มนวลและเชื่อถือได้ ไม่ว่าคุณจะขี่ผ่านการจราจรหรือเส้นทางออฟโรด เครื่องยนต์ตอบสนองได้ดีเกียร์ หก สปีดเปลี่ยนง่ายให้ความควบคุมและความมั่นใจตลอดเวลา แรงบิดสูงทำให้การขึ้นเนินเส้นทางขรุขระหรือการเดินทางไกลไม่ใช่ปัญหา ความสะดวกสบายก็เป็นอีกจุดที่ Himalayan ทำได้ดีเบาะและแฮนด์บาร์ออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ ให้ท่านั่งขี่ที่เหมาะสมสำหรับการเดินทางไกล แม้บนถนนขรุขระระบบกันสะเทือนก็ซับแรงกระแทกได้ดี ลดความเมื่อยล้าของผู้ขี่ windscreen ช่วยป้องกันลมฝุ่นและเศษเล็กเศษน้อยทำให้การเดินทางไกลสนุกและสบายมากขึ้น เทคโนโลยีใน Himalayan แม้จะดูเรียบง่ายแต่ใช้งานได้จริงหน้าปัดแบบดิจิทัลอนาล็อกแสดงข้อมูลสำคัญ เช่นความเร็วระยะทางน้ำมันเชื้อเพลิงและเกียร์ได้ชัดเจนมาพร้อม เอ บี เอส แบบ สอง ช่องเพื่อความปลอดภัยในการเบรกบนพื้นลื่นหรือไม่เรียบ ไฟหน้าและไฟท้ายเลดเพิ่มความสว่างและความทันสมัยให้กับดีไซน์ที่แข็งแกร่ง เรื่องความจุน้ำมันก็สำคัญสำหรับมอเตอร์ไซค์ผจญภัย และ Himalayan ก็ทำได้ดีถังน้ำมันออกแบบมาให้เดินทางไกลโดยไม่ต้องเติมบ่อย น้ำหนักของมอเตอร์ไซค์สมดุลทำให้ควบคุมง่ายแม้ความเร็วต่ำหรือเส้นทางซับซ้อน Himalayan ยังตอบโจทย์การปรับแต่งและความสะดวกใช้งาน ที่วางสัมภาระด้านหลังสามารถติดตั้งกระเป๋าสำหรับเก็บของ เพิ่มการ์ดป้องกันเครื่องยนต์หรือ crash bar เพื่อความปลอดภัย สำหรับนักผจญภัยมอเตอร์ไซค์รุ่นนี้เป็น canvas ให้คุณปรับแต่งตามต้องการ เช่นเพิ่มกระเป๋าเพิ่มอุปกรณ์หรือปรับไฟสำหรับการขี่กลางคืน ด้านความปลอดภัย Himalayan ไม่ได้น้อยหน้าระบบเบรกดิสคู่พร้อม เอ บี เอส ให้ความมั่นใจตำแหน่งการขี่ให้มองเห็นถนนได้ชัดเจน ทำให้คุณสามารถคาดการณ์อุปสรรคล่วงหน้า เฟรมแอร์และการสะเทือนที่แข็งแรงช่วยเพิ่มความมั่นใจให้ผู้ขี่ทุกระดับ ด้านสมรรถนะ Himalayan สมดุลระหว่างพลังความคล่องตัวและความมั่นคงสามารถขี่ในเมืองได้อย่างคล่องตัว และยังพร้อมสำหรับเส้นทางไกลหรือออฟโรด เครื่องยนต์ระบบกันสะเทือนและสรีรศาสตร์โดยรวมทำให้มอเตอร์ไซค์รุ่นนี้เป็นเพื่อนคู่ใจสำหรับทุกการเดินทาง เสียงเครื่องยนต์เองก็สร้างความรู้สึกอิสระและตื่นเต้นไม่เหมือนใคร สรุปแล้ว สองพันยี่สิบหก Royal Enfield Himalayan สีขาวไม่ใช่แค่รถมอเตอร์ไซค์แต่เป็นสัญลักษณ์สำหรับผู้ขี่ที่รักการผจญภัย ความสะดวกสบายและความเชื่อถือได้การผสมผสานระหว่างฟีเจอร์ทันสมัย ดีไซน์คลาสสิกและสมรรถนะที่แข็งแกร่งทำให้เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับทุกคน ไม่ว่าคุณจะเป็นนักผจญภัยมืออาชีพ หรือผู้ขี่ในวันหยุดสุดสัปดาห์ มอเตอร์ไซค์รุ่นนี้มีทุกสิ่งที่คุณต้องการ ถ้าคุณกำลังมองหามอเตอร์ไซค์ที่พร้อมรับมือทั้งการใช้งานประจำวันและการเดินทางไกล Himalayan คุ้มค่าที่จะพิจารณาการออกแบบที่แข็งแกร่งสมรรถนะที่นุ่มนวลและฟีเจอร์ที่ครบครันทำให้เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุดในกลุ่มมอเตอร์ไซค์ผจญภัย พร้อมพาคุณไปทุกเส้นทาง ไม่ว่าจะเป็นถนนในเมืองถนนภูเขา หรือเส้นทางลูกรังที่มอบวิวสุดตระการตานี่คือ รีวิวละเอียดของ สองพันยี่สิบหก Royal Enfield Himalayan ไว้ อย่าลืมกดไลค์ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ แชร์ให้เพื่อนๆที่ชื่นชอบมอเตอร์ไซค์และคอมเมนต์ด้านล่างถึงความคิดเห็นหรือประสบการณ์ของคุณ และอีกครั้ง หากคุณเป็นผู้ชมใหม่ของ WA Auto Review กดติดตามช่อง และเปิดการแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรีวิว มอเตอร์ไซค์สุดพิเศษ ขอบคุณที่รับชมแล้ว พบกับรถมอเตอร์ไซค์สุดเร้าใจรุ่นต่อไป